ก็ สวัสดีผู้ชมครับพบกันอยู่ที่ศูนย์ เจอกันที่เดอะมอลล์บางแคนะครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวจะไปที่ลิฟต์กัน ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง อาหาร เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง มีอาหารมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมีอาหารที่เป็นรีวิว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ตามครับนี่ก็คือเครดิต นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันไหม นี่วิวมาแล้ว โอ้ นี่ ชั้นสองนี่แล้วนะครับ วันนี้มีอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้ นะครับมีบาร์บีคิวพาซ่าฟูจิ ยาโยอิ ฟิชเชอร์ โอ้โห นะครับโมโม่พาราได โซลูตี้นะครับ ซีนิสซาลิ อี ทีตลอดครับแล้วก็มีแหลมเจริญซีฟู้ด นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้นนี้กันก่อน โอ้โห นี่นะครับ ซามโนเปเปอร์รัน นี่ครับ โอ้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการเครื่องเล่นกันนะครับ นี่ และไปชมดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเล่นที่ เมกาพาบาแลนด์ นะครับ
แม่มาแล้ว
เราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ ไม่ใช่สวนน้ำนะครับ แบบสไตล์อเมริกัน โอ้โห นี่ แบบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เป็นยังไง ข้ามไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ความสามารถ
อ๋อแบบว่าเหมือน
สุดพิเศษ ครับเดี๋ยวเราจะไปที่จอยเดย์กันเลยดีกว่าครับ แหมจอยเดย์ ขอให้จนตั้งใจ นี่ครับดูครับไปยังไง นี่นะครับ มาให้ดูมีให้ชม <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู การทดสอบนะครับ นี่นะครับนี่ครับ โอเค โอเค นี่นะ โปเตโต้คอร์เนอร์ ชาอันนี้ไดรี่ควีนชาตามือ นี่ มิสเตอร์โดนัทโอ้โหอยู่ตรง คำตอบจะอยู่ เจอไหม เอาละครับ สวยเส้นก็น่าลอง นะ นี่ นะ นี่นะครับมิสเตอร์โดนัทอันนี้เราผู้กอ นี่สินค้าดีๆมีเยอะ น้ำเปล่าโอ้โหนี่ นี่นะครับสินค้าดี นี่ แวะซื้อได้นะครับใครอยากมาลอง
เดี๋ยวหัวน้อยอีกแล้ว
ปัง เจ นี่นะครับร้านค้าดังนะครับ โอ้ ก็คือเซนเอโมทีครับเป็นอาหารเซนเอโฮรี่ โอ้โห โอ้โหมีอ่ะ โอ้ซูชิโอ้โหน่ากินจังโอ้โห ครับใครอยากมาแวะซื้อขนมนะครับถ้าใครไม่กินก็ไม่แวะทานได้ นะครับติดตามด้วยต่อเรื่องเลยนะครับเซ็นทรัลนครปฐม โอ้ นี่สวยไหม
เพื่อผมเราจะเสนอนะเพื่อไอเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเสนอ
คำตอบไม่ใช่เทศกาลกิน
ไปเมื่อกี้
สวยมากครับ Subway เย้ Subway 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 นี่บันได อ่ะแล้วก็ อันนี้คือสินค้าแบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับใครอยากมาลองซื้อชมดูได้ ร้านนี้โอ้โหเพียบนะครับถ้าใครสนใจแวะซื้อชมได้นะครับแวะมาชมได้
สอบถามก่อนได้ค่ะแวะชิมก่อนได้นะคะ
ห้ามโวย โอ้โหสินค้าเพียบ เจอแล้วครับ โอเค เจอชั้นจีแล้วแม่